สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ล็อกเก็ต พระพุทธเมตตา วัดไทยพุทธคยา เป็นล็อกเก็ตนะครับ เป็นรูปพระพุทธเมตตา มีหูแขวนสำหรับห้อยบูชาด้วยนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดไทยพุทธคยา พระพุทธเมตตา เป็นพระพุทธรูป ประดิษฐานภายในมหาเจดีย์ พุทธคยา ใกล้กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่ตำบล พุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย ในปัจจุบัน หรือแคว้นมคธ ชมพูทวีป ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเมตตาองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยปาละ และในสมัยนั้น สร้างด้วยหินแกรนิตดำ มีอายุกว่า 1,400 ปี คนไทยเรียกว่า พระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร เหตุที่เรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธเมตตา ด้วยเพราะพระพักตร์ เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน เมตตากรุณา ปัจจุบัน มีชาวพุทธผู้ศรัทธา เดินทางมาปิดทอง องค์พระพุทธเมตตา จนเหลืองอร่ามสุกใสงดงาม และยังประดับด้วย อัญมณีพลอย อีกทั้งนิยม นำมาห่มผ้า องค์พระ ถวายเครื่องบูชาต่างๆ วันนี้ก็พามาชม พระพุทธเมตตา จากสถานที่ตรัสรู้ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ